การกู้เรือหลวงสุโขทัยเริ่มต้นขึ้นแล้วเมื่อช่วงเช้ามืดที่ผ่านมาก็ร่วมกันนะฮะระหว่างกองทัพเรือไทยและก็สหรัฐครับตั้งแต่ตีห้าที่ผ่านมาเลยครับท่านผู้ชมฮะกองทัพเรือนำสื่อมวลชนมีทั้งคนไทยแล้วก็ต่างประเทศนะครับขึ้นเรือหลวงบางระจันไปที่เรือหลวงอ่างทองเพื่อติดตามภารกิจในการปฏิบัติการค้นหาและปลดวัตถุอันตรายเรือหลวงสุโขทัยแบบจำกัดที่อับปางไปตั้งแต่ สิบแปด ธันวาคม หกห้า นะครับที่ประจวบคีรีขันธ์มีกำลังพลเสียชีวิตในครั้งนั้น ยี่สิบสี่ นายสูญหายอีก ห้า นายโดยห่างจากชายฝั่งประมาณ ยี่สิบ ไมล์ทะเลลึกไปกว่า ห้าสิบ เมตรนะครับพลเรือเอกอดุงพันเอี่ยมผู้บัญชาการทหารเรือเดินทางมาโดยอากาศยานลงที่เรือหลวงอ่างทองนะครับเพื่อตรวจเยี่ยมการปฏิบัติการค้นหาเรือหลวงสุโขทัยอย่างใกล้ชิดก่อนที่จะเดินทางไปยังเรือโอเชียนแวเลอร์โดยเรือต่อ เก้าเก้าเจ็ด ครับภารกิจในวันนี้นะครับทีมประดาน้ำเนี่ยจะลงไปไปถ่ายภาพในเรือแล้วก็นอกเรือหลวงสุโขทัยนะครับเพื่อนำมาใช้ประกอบการสอบสวนที่ดำเนินการไปก่อนหน้านี้จะได้ทราบถึงสาเหตุที่แท้จริงของการอับปางนะครับและเป้าหมายหลักคือการค้นหาผู้สูญหายที่เหลืออีกห้านายก็จะดูว่าติดอยู่ในเรือหรือไม่นะครับ และยังมีการลงไปทำให้ยุทโธปกรณ์ของสหรัฐอเมริกาที่ติดอยู่ที่เรือหลวงสุโขทัยเนี่ยไม่สามารถใช้งานได้นะครับและการนำยุทโธปกรณ์บางอย่างนำขึ้นฝั่งด้วยในส่วนของกองทัพเรือสหรัฐนะครับจะมีเรือโอเชียนแวเลอร์ครับพร้อมเจ้าหน้าที่จากหน่วยประดาน้ำและกู้ซ่อมเคลื่อนที่จากฐานทัพเรือในฮาวายเข้าร่วมสนับสนุน สิบเจ็ด นายนะครับกองทัพเรือไทยครับจะมีเรือหลวงรัตนโกสินทร์เรือต่อต้านทุ่นระเบิดสองลำเรือตรวจการสองลำเรือระบายพลขนาดกลางหนึ่งลำพร้อมเจ้าหน้าที่ชุดเก็บกู้วัตถุระเบิด สี่สิบ นายเข้าร่วมครับซึ่งการปฏิบัติภารกิจในครั้งนี้คาดว่าจะเสร็จสิ้น สิบสี่ มีนาคมนี้นะครับขณะที่สำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคสาขาประจวบคีรีขันธ์ออกประกาศให้ระมัดระวังการเดินเรือด้วยครับโดยรับแจ้งจากกองเรือทุ่นระเบิดกองเรือยุทธการวางแผนปฏิบัติภารกิจค้นหาปลดอาวุธเรือนะฮะของเรือหลวงสุโขทัยที่อับปางลงนะฮะระหว่างวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ถึง สิบสอง มีนาคมนี้เป็นการเร่งด่วนโดยมีกองเรือยุทธการกองทัพเรือเป็นหน่วยรับผิดชอบหลักในการปฏิบัติภารกิจนี้ครับ